ปีศาจสุราก็มาครับ อันนี้แก๊ง แก๊งแบบ อันนี้หน่อยนะครับ <laughs> ขี้เหล้า <laughs> เออ อันนี้เอาไปทำไอ้อันนี้นะ อะไรอะสาลี่นะครับ นี่ ปีศาจ ปึ๊บ ปึ๊บ ทำสาลี่ครับไปพาไปดู ไม่รู้จะเอาลายอะไรนะครับท่านผู้ชม ตกแต่งไปมั่วๆครับ <laughs> เออเสร็จละใกล้ๆแล้ววันนี้น่าจะ เสร็จ เนี่ยมีโพธิ์ดำมีหัวใจครับขาดดอกจิกข้าวหลามตัด วันนี้ขึ้นบันไดครับ วันนี้ขึ้นบันไดตกแต่งนะครับ แล้วก็อาจจะได้พ่นสี วันนี้น่าจะน่าจะเสร็จนะ พอ พอสองนิ้วครับโอ้มาตรฐาน แข็งแรง ใครที่จ้างตัดก็ บอกมาได้ครับจะตัดอะไรนะครับ โอ้ แหมมันช่างเท่เหลือเกินนะครับ ป๊บป๊บ แต่ว่าผมก็ยังอันนี้ไม่เป็นนะ นะปกติมันต้องมี มีไอ้ตรงหัว หัวตรงกลางเนาะเอาไว้นะครับอันนี้หัวมันหายหมดเลย <laughs> กำลังศึกษาอยู่ครับกำลังดู YouTube ศึกษามาจาก YouTube ครับเขียนไอ้พวกตัวหนังสือพวกอะไรนะครับ ถ้าไม่มี YouTube ไปจบครับ <laughs> ทำอะไรไม่เป็นเลย <laughs> อ่า ตกแต่งนะครับตกแต่งให้เขาหน่อย ถ้าไม่ตกแต่งก็ ขายยากครับตัวนี้คือต้อง คือต้องสวยไว้ก่อนนะครับ การแข่งขัน โหสูงมากทุกวันนะครับพวกอันนี้ขายอุปกรณ์การเกษตรเนี่ยไม่ต่างจากพวกรถเกี่ยวเลยนะครับ ล้อ สามสิบครับ ใบหกกว้างห้าครับอันนี้ขายดีมากนะเนี่ยสเต็ปนี้นะครับ ส่งทุกวันเลยนะครับ ล้อพายถาม <laughs> แต่ไม่ซื้อ น่าจะราคาข้าวเนาะ ราคาข้าวถูกครับ เสร็จแล้วมั้งเนี่ย เสร็จหรือยัง อ่า อ่านออกไหม ปีศาจสุรานะครับ นี่ประมาณนี้ครับ